iPad ทัชสกรีนได้ไม่ทั่วจอ ซ่อมได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่ สวัสดีครับ ผมช่างโยร้าน Mister Service นะครับ วันนี้ลูกค้าได้ส่ง iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ปี สองพันสิบแปด มาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ซึ่งอาการของเครื่องนี้จะทัชสกรีนไม่ได้ทั่วทั้งจอนะครับ นี่ฮะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะส่งมาจากต่างจังหวัดเยอะนะครับ ช่วงนี้บริเวณฝั่งนี้ไม่สามารถทัชสกรีนได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนื่องจากเครื่องร่วงมาครับ และมีอาการค่อนข้างงอเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการแกะหน้าจอออกก่อนนะครับ เพื่อนำจอไปลอกจอกระจกทัชสกรีนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแกะซิงค์นะครับ ของแพรจอทุกขั้นตอนนะครับ ทางร้านและช่างจะต้องใช้ความชำนาญ และความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ หลังจากที่เราแกะจอออกมาได้แล้ว เราก็จะทำการลอกจอกระจกทัชสกรีนออกนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องระมัดระวังในการใช้ความร้อนและการเดินลวดครับผม หลังจากที่เราแกะจอออกมา เราก็จะต้องมาทำการเก็บทำความสะอาดครับ โดยการปั่นกาว โอ ซี เอ ที่ติดอยู่ในหน้าจอครับ หลังจากที่เราปั่นกาวเสร็จนะครับ ทางร้านก็จะได้ทำการใช้น้ำยาพิเศษในการเช็ดกระจกหน้าจอเพื่อเตรียมการเพื่อที่จะวางกาว โอ ซี เอ ครับ และอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับ ทางร้านเราจะมีอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน เพื่อทำการวางกระจกจอทัชสกรีน เพื่อที่จะนำเข้าเครื่องอัดสุญญากาศลามิเนตครับผม หลังจากที่วางหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางร้านก็จะนำจอเข้าไปที่เครื่องอัดหน้าจอ ซึ่งเครื่องอัดหน้าจอตัวนี้เป็นเครื่องมือพิเศษของทางร้านนะครับ ซึ่งในไทยอาจจะมีน้อยมากนะครับ ที่แต่ละร้านจะใช้ โอเค อัดออกมาสวยงามมากครับ ฟองอากาศแทบไม่มีเลย เมื่ออัดหน้าจอเสร็จแล้ว ทางช่างก็จะทำการเก็บแพรจอของคุณลูกค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการทัชสกรีนของจอลูกค้า และทางช่างก็จะทำการเทสจอครับ ไปดูกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นทัชสกรีนตัวเก่าที่ไม่สามารถทัชสกรีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ อันนี้เป็นทัชสกรีนตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปได้แล้ว สามารถทัชสกรีนได้ทั้ง Apple Pencil และนิ้วนะครับ มาดูกันนะครับ ตรงนี้มุมซ้ายตอนที่เราทัชสกรีนไม่ได้นะฮะ อ่า ตรงนี้ฮะ body ด้านข้าง ตอนที่ลูกค้านำเครื่องมาตอนแรก body งอเป็นอย่างมาก ตอนนี้ทางร้านได้ทำการดูแล แล้วดัด body ให้เรียบร้อยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจจะส่งเครื่องมาให้กับทางร้าน Mister Service หรือจะเข้ามาซ่อมกับทางร้าน Mister Service ได้ครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง ไลน์ เบอร์โทร ช่อง YouTube หรือเพจ Facebook นะครับผม สำหรับวันนี้ผมช่างโยขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ